แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ คนนี้แชร์มาว่าผมเลือกบำนาญคำนวณแล้วน่าจะได้ หกพัน บาท ไม่มีหนี้ลงทุนค้าขายเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คนนี้แชร์นะครับประสบการณ์ของเขาเองนะประสบการณ์ที่เขาวางแผนมานะครับเขาแชร์มาจากคลิปวิดีโอนะครับในเรื่องเกี่ยวกับบำเหน็จก้อนโตกับบำนาญรายเดือนนะครับคนนี้ก็เลยแชร์มาว่าผมเลือกบำนาญครับเพราะวางแผนไว้แล้วว่าวัยเกษียณจะต้องไม่มีหนี้และตอนนี้นะครับก็เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้เผื่อเอาลงทุนค้าขายเล็กๆน้อยๆเงินบำนาญคำนวณแล้วจะได้ประมาณ หกพัน บาทบวกกับรัฐบาลอีกนะครับสำหรับผมพอใช้แน่นอนนะครับก็ยินดีด้วยเลยนะครับอ่านแล้วก็ภูมิใจแทนนะครับเพราะว่าคนนี้เขามีการวางแผนที่ชัดเจนมีเป้าหมายใหญ่นะครับเป้าหมายเลยว่า เงินบำนาญแม้จะน้อยนะครับแต่การมีหนี้ การมี หนี้ หรือการไม่มีหนี้เนี่ยนะครับหรือการเคลียร์หนี้หมดตอนวัยเกษียณเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เราเรียกว่าการเกษียณแบบพอดีมีความสุขเกษียณแบบพอพอเพียงนะไม่ไม่ต้องมีเงินเยอะไม่ต้องมีอะไรเยอะเอา แค่นะครับเราไม่มีหนี้ในตอนบั้นปลายในตอนเกษียณมีบ้านนะครับแล้วก็มีเงินในแต่ละเดือนเข้ามาเรื่อยๆนะครับไปจนตลอดชีวิตอย่างน้อยก็ดูแลได้แต่สรุปสุดท้ายก็ต้องมีเงินเก็บด้วยนะ นะครับ ต้องมีเงินเก็บด้วยนะเพราะว่าเงินบำนาญบวกเบี้ยผู้สูงอายุใช่ไหมนะครับคือรายได้ที่แน่นอนแล้วก็มีตัวเงินเก็บ เอาไว้บางส่วนนะครับไว้สำหรับ เอาไว้สำหรับ ใช้จ่ายนะครับมีเงินเก็บ เตรียมเอาไว้สำหรับฉุกเฉินมีเงินเก็บเตรียมเอาไว้ นะครับสำหรับดูแลด้านอื่นๆนะครับหลังการเกษียณ เพราะว่าการมีเงินมากกว่า ราย รายจ่ายต่อเดือนเนี่ยก็ถือว่าคุณก็เป็นบวกแล้วนะครับภาพรวม ภาพรวมคุณก็เป็นบวกนะครับ มันก็จะดีกว่านั่นเองแล้วก็เอาเงินบางส่วนนะครับเงินก้อนบางส่วนอาจจะ provident fund หรืออะไรไปลงทุนค้าขายเล็กๆน้อยๆไม่ได้ขายกะ เอารวยนะแต่ขาย ขายหรือลงทุนให้มันมีรายรับเข้ามาเล็กน้อยแล้วก็เป็นการดำรง ชีพนะที่มีความสุขเพราะบางคนการเกษียณของเขาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะหยุดทำทุกอย่างไม่ใช่เขาแค่ หยุดจากการทำงานในรายได้ประจำนะครับมาทำอย่างอื่นนะแต่เขาก็มีความสุขเหมือนกันอย่างบางคน งานเกษียณของเขา นะครับมันเป็นงานอดิเรกที่สร้างรายได้ได้ไม่ว่าจะเป็นบางคนเลี้ยง ปลูกผักขายอย่างเงี้ยผักอินทรีย์ผัก ที่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีขายนะบางคน เขาเรียกว่าอะไรนะทำเป็นโมเดล นะทำเป็นโมเดล สวยๆนะหรือเปิดสอนทำโมเดลวาดภาพอะไรพวกนี้ขายเห็นไหมพวกนี้มันก็จะเป็นงานอดิเรกในรูปแบบหนึ่งของเขานะครับ เพราะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยวางแผนเนี่ยมันต้องวางแผนตั้งแต่ก่อนการเกษียณจริง เราจะไปวางแผนไอ้ตอนเกษียณแล้วเนี่ยนะครับบางทีมันไม่ทันนะ มันไม่รู้ว่า จะต้อง ทำยังไงบ้างนะ และ เมื่อเกษียณควรจะปลดหนี้ปลดสินให้เรียบร้อยนะครับมันก็จะช่วยทำให้คุณ เบาบางจากภาระเหล่านั้นได้นะครับทุกท่านล่ะมีการวางแผนเกษียณอย่างไรลองแชร์กันเข้ามาหน่อย ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับหกหลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมดสามส่วนด้านบนนะครับส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปสที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหนสามสิบสามหรือสามสิบเก้านะครับหรือสี่สิบนะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วน ส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ ประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการ ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆ สามารถลองไปเล่นได้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับ สถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา สี่สิบ นะครับมาตรา สามสิบสาม มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ